สวัสดีพี่น้องชาวอีสานลำเพลินครับผม ทีมงานเพชรดอกจานกองยาวครับวันนี้มาร่วมงานเสียบซองสลองงานครับผม บางคนถามมาแต่ทางไหนเนาะเพชรดอกจันมาแต่จังหวัดเลยครับวันนี้นำวัฒนธรรมอีสานมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นวัฒนธรรมกองยาวเบื้องต้นกะจีขอโชว์เป็นไล่กองให้พี่น้องได้รับชมรับฟังสากรเบื้องต้นจบไปปั๊บมานี่เบื้องหลังมานี่เนาะ เบื้องหลังครับบัดที่นี้ ศิลปินที่พี่น้องรับเชิญเห็นมาหลายๆนี่ก็สิบ่แม่นมาถาฟังกองยาวดอกเนาะ มาถาฟังผู้ใดก็ขอเสียงดังๆแน่ ใจเย็นๆเด้อผู้ใดมาถาน้องตาโตเออเบิ่ง เบิ่งน้องตาสวดไปจะเข้าก่อน ออกแล้วเนาะอาจารย์เมื่อเบส เอาว่าให้เป็นการเสียเวลาครับขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องให้ลูกหลานวงกองยาวเพชรดอกจานจากจังหวัดเลยสวดอีกจักบาทนะครับ